โอพระชุมพา ของพระบิดา ผู้ทรงเมตตารับโทษโทสา พระทานชีวาเป็นสินบูชา กรุณาเราเถิด โอพระ
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขา ทรงเรียกผู้ที่พระองค์ทรงต้องการให้มาพบ เขาเหล่านั้นก็มาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งอัครสาวก12คนให้อยู่กับพระองค์ และเพื่อจะทรงส่งเขาออกไปเทศสอน โดยให้มีอำนาจขับไล่ปีศาจด้วย อัครสาวก12คนที่ทรงแต่งตั้งคือซิโมน พระองค์ทรงตั้งชื่อใหม่ให้เขาว่าเปโตร ยากอบบุตรของเสเบดีและจอห์นน้องชายของยากอบ พระองค์ทรงตั้งชื่อให้สองพี่น้องนี้ว่า โบอาเนเกรสแปลว่าลูกฟ้าร้อง แอนดรู ฟิลิป บาโทโลมิว แมทธิว โทมัส ยากอบบุตรของอาลเฟอัส ทัดเดอัส ซิโมนจากกลุ่มชาตินิยมและยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้ได้ทรยศต่อพระองค์ นี่คือพระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ ออกเทศนาสั่งสอน แต่ว่าพระองค์ก็มีความรู้สึกว่าการเทศนาสั่งสอนและข่าวดีของพระองค์เองนั้น อาจจะหยุดลง ถ้าหากว่า พระองค์ ไม่ได้สร้าง ผู้ตามให้เป็นผู้นำ นั่นก็หมายความว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเอง พระองค์ คิดล่วงหน้า ว่าหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชน กลับคืนชีพและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วนั้น ข่าวดีที่พระองค์เคยประกาศ ตลอดระยะเวลา3 ปีนั้น จะต้องไม่ถูกฝัง จะต้องไม่ถูกหยุดอยู่กับที่หรือจะต้องไม่สูญหายไป พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงเลือก อัครสาวก12 คน พี่น้องที่รัก คำว่าอัครสาวกหรือคำว่าอัครธรรมทูต แปลว่าผู้ที่ได้รับการสั่งสอน และผู้ที่จะต้องถูกส่งออกไป เพื่อประกาศข่าวดี เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์มองว่าพระองค์จำเป็นที่จะต้องพึ่ง มนุษย์ ที่พระองค์รู้ว่าพระเป็นเจ้าสร้างมาให้มีความสามารถ แต่เราสังเกตเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์เลือก อัครสาวกของพระองค์ จากบุคคลที่มีภูมิหลังแตกต่างกัน จากบุคคลที่มีอาชีพ มีฐานะ มีสภาพความเป็นอยู่ และจากถิ่นฐานที่แตกต่างกัน ถามว่าทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงเลือกแบบนั้น พี่น้อง พระเยซูเจ้าเลือกพระสาวกจากใคร จากชาวประมง จากคนเก็บภาษี จากชาวไร่ จากชาวบ้าน มาเป็นผู้ร่วมงานของพระองค์ ทำไมพระเยซูเจ้าจึงทำแบบนั้น สาเหตุก็คือว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์รู้ว่าแม้ว่าแต่ละคนจะมาจากระดับ การศึกษา อาชีพถิ่นฐานเบื้องลึกเบื้องหลังที่แตกต่างกัน แต่พระองค์รู้ว่าแต่ละคนนั้นได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้า มีความสามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการสานต่อข่าวดีของพระองค์ต่อไปได้ ถ้าพี่น้องดูในภาพนี้พี่น้องจะเห็นว่า มีลิ้นไฟ ที่อยู่เหนือ อัครสาวก และแม้แต่แม่พระด้วย เป็นสัญลักษณ์ว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ประทานพระคุณพระพรพระหฤทัยสถานความสามารถศักยภาพ ให้กับแต่ละคน และพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็มองว่าแต่ละคนนั้นมีความสามารถ เรามาดูว่าแต่ละคนมีความสามารถอย่างไร ในบรรดาที่พระองค์เลือกมา เปโตร เปโตรเดิมชื่อซีโมน และเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ให้เขาทำหน้าที่ใหม่ ก็คือหน้าที่จากจับปลามาจับคน มาจับมนุษย์ พระองค์ก็เปลี่ยนชื่อเขาจากซีโมน ให้มาเป็นเปโตรแปลว่าศิลา แม้ว่าเปโตรนั้นจะเป็นชาวประมง แต่ในความเป็นชาวประมงพี่น้อง จะต้องอดทนใช่ไหมครับ เวลาที่ไปจับปลา นะเป็นต้นพี่น้องที่เป็นชาวอีสานเนี่ยนะเราคงจะนึกภาพ เวลาที่เราจะไปทอดแห จะต้องรอใช่ไหมครับ รอให้ปลามันปรากฏตัว นะภาษาอีสานบอกให้ปลามันบ่อน นะให้มันปรากฏตัว ให้เห็นว่าน้ำมันกระดุกกระดิกปลาอยู่ตรงนั้นแหละรอ นะ พอเรารู้ว่าปลามันอยู่จุดไหนแล้ว เราจึงทอดแห ทอดแหลงไปแล้วบางที น้ำมันลึกอ่ะ ก็ต้องดำน้ำลงไป แล้วก็ไปเลียบ เขาเรียกตีนแหเพื่อที่จะไม่ให้ปลามันออกต้องกลั้นหายใจ ต้องอดทน กว่าจะได้ปลาแต่ละตัว สมมติว่าทอดแหลงไปครั้งแรกแล้ว ไม่ได้ปลา ก็ต้องดึงแหขึ้นมา แล้วก็มา เรียกมาตั้งท่าใหม่ <laughs> มาดูใหม่ต้องอดทน นี่เห็นไหมครับ และที่สำคัญก็คือว่าในสมัยของนักบุญเปโตรเวลาที่จะไปจับปลา เขาไม่ได้จับกลางวันนะครับเขาจับกลางคืน ปกติกลางคืนเนี่ยเราต้องทำอะไรครับเราต้องนอนเราต้องพักผ่อนใช่ไหมครับแต่คนที่เป็นชาวประมงต้อง ถ่างตาเพื่อที่จะจับปลา เพื่อที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพ เห็นไหมครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มองเห็น ความสามารถมองเห็นพร มองเห็นศักยภาพ มองเห็นสิ่งดีในตัวของชาวประมงคนที่ชื่อเปโตร นะเพราะนั้นพระองค์จึงเป็นยังไงแต่งตั้งเขา ให้เป็นพระสันตะปาปาองค์แรก แล้วที่สุดนั้นพระเยซูเจ้าก็ไม่ได้ผิดหวังแม้ว่าเปโตรนั้นจะปฏิเสธไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าในห้วงเวลา หัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงเวลาความเป็นความตายเขาเรียกว่ารักษาตัวยอดเป็นรักษาตัวรอดเป็นยอดดี <laughs> ตอนนี้ไม่รู้จักอาจารย์ไว้ก่อนละ <laughs> แต่ว่าที่สุดนั้นเปโตรก็กลับใจ นะและที่สุดเปโตรก็ถูกตรึงกางเขนนะครับในภาพเนี่ยพี่น้องเห็นเปโตรถูกตรึงกางเขนยอมตายพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้านี่คือเปโตร เรามาดูน้องชายของเปโตรนะครับ อันดรู แอนดรูนั้น เป็นคนที่ แนะนำ เปโตรให้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เห็นไหมครับเปโตรไม่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าเองนะ แต่แอนดรูนั้น เป็นคนแนะนำ นั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็มองว่าแอนดรูเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่กระตือรือร้น เป็นคนที่พยายามที่จะเมื่อพบองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วอยากจะให้คนอื่นได้รู้จักได้พบด้วย เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มองเห็นความสามารถมองเห็นพรสวรรค์มองเห็นความมีอุดมการณ์ของแอนดรูว่าถ้าเราเลือกคนนี้นะ เป็นสาวกของเราต่อไปเนี่ยนะครับนอกจากเปโตรที่เขานำมาพบพระเยซูเจ้าแล้วเนี่ยนะเขาจะนำผู้อื่นมาพบด้วย เห็นไหมครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มีสายตาแหลมคม สายตาแหลมคมที่มองแอนดรูนั้นรู้ว่าจะเป็นเครื่องมือของพระองค์ได้ ชาวประมงเหมือนกัน ต่อมาเป็นใครครับยากอบ ยากอบผู้นี้นะครับ ชื่อของเขาแปลว่าผู้ติดตามพระเจ้า ยากอบเป็นคนที่มีความจงรักภักดี และมีความกล้าหาญ และตามประวัติเขาบอกว่าในบรรดาอัครสาวก12คนเนี่ย ยากอบเป็นคนแรก ที่ถูกฆ่า ประมาณปีประมาณ40 44หลังจากที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ประมาณ10ปี ยากอบออกเทศนาสั่งสอนในกรุงเยรูซาเล็มและถูกฆ่าในภาพนี้พี่น้องเห็นนะครับ ยากอบถูกเขา ก็เรียกว่า beheading ก็คือ ถูกตัดศีรษะเหมือนกับยอห์นแบปติสต์เลย นะพี่น้องอาจจะไม่เคยได้ยินประวัติของยากอบมาก่อน วันนี้ต้องการที่จะบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมองเห็นความกล้าหาญ ของยากอบนะภาษาอังกฤษใช้คำว่าเจมส์นะเซนต์เจมส์ยากอบ คนต่อมาเป็นใครครับจอห์น จอห์นแปลว่าพรของพระเจ้า หรืออีกความหมายหนึ่งก็แปลว่า พระเจ้าทรงเมตตา นะพระเจ้าทรงเมตตา จอห์นเป็นใคร พ่อมักจะเรียกจอห์นว่าเป็นคนที่มีความรักที่กินได้ ความรักที่กินได้ของจอห์นเป็นยังไงครับ จอห์นนั้นติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ติดตามถึงตอนไหน จอห์นนั้นติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แม้แต่ตอนพระเยซูคริสต์เจ้าถูกจับ ที่สวนเกสเซมานี ท่านในพระวรสารนักบุญจอห์น จะมีบันทึกเอาไว้ แต่จอห์นคงเขิน ไม่บันทึกว่าเป็นชื่อตัวเอง เขาบอกว่ามีศิษย์คนหนึ่งในขณะที่พระเยซูคริสต์เจ้าถูกจับที่สวนเกสเซมานีแล้วก็ถูกลากพาตัวไปที่บ้านของอันนัสกายาฟัส เพื่อที่จะถูกสอบสวน ตอนนั้นเปโตรก็ตามไปห่างๆนะครับ ตามไปห่างๆแล้วก็มีคนมาชี้ว่าเปโตรเนี่ยเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าด้วยเปโตรปฏิเสธ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ คนคนหนึ่ง ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างใกล้ชิดและเข้าไปในห้องในการพิจารณาคดีด้วยคือจอห์นคนนี้แหละครับจอห์นอัครสาวกจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารนี่แหละ และที่สำคัญเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์แบกไม้กางเขนจากสถานที่หนึ่ง นะขึ้นผ่านทาง หมู่บ้าน ทำไมสมัยนั้นเขาจึง ให้พระเยซูเจ้าแบกกางเขนผ่านหมู่บ้าน ผ่านเมือง ผ่านชุมชน เพราะว่า เขาต้องการประจานนักโทษเขาถือว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นนักโทษเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้มันอับอาย เพื่อที่จะประจานความผิดของมัน ให้ พระเยซูเจ้าแบกกางเขน ผ่านทาง หมู่บ้าน ผ่านชุมชน และคนที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในขณะที่อยู่ในสภาพที่อัปยศอดสูที่สุดถูกตีถูกถีบถูกด่าถูกแช่ง ถูกแบกกางเขนนอกจากแม่พระแล้วซึ่งเป็นมารดาของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยนะครับก็คือยอห์นผู้นี้แหละ ยอห์นติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไปจนถึง ยอดภูเขากัลวาริโอ ยอดภูเขากัลวาริโอในขณะที่พระเยซูเจ้าถูก เข้าตะปูตี ตอกที่มือและเท้า ในขณะที่คนอื่นหนีไปหมด แม้แต่เปโตรก็หนี มีเพียงแม่พระ แล้วก็ชายคนนี้แหละที่ชื่อจอห์นเนี่ยอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นความรักของจอห์นนั้นเป็นความรักที่กินได้ เป็นความรักที่สัมผัสได้ และจอห์นอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าจนเฮือกสุดท้ายของลมหายใจ เห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์เจ้านั้นตาคม มองเห็นว่าบุคคลที่พระองค์เลือกเนี่ย นะมีศักยภาพ ตอนนี้เรามาดูนอกจาก4คนแล้ว เรามาดูฟิลิป ฟิลิปนั้น ชื่อของเขาแปลว่าผู้รักม้า แปลกเหมือนกันนะสงสัยชอบขี่ม้า ผู้รักม้านะ ตอนที่ เมื่อพบพระเยซูคริสต์เจ้าครั้งแรกนะครับฟิลิปเนี่ยนะครับรีบไปบอกเพื่อนคนหนึ่ง ที่ชื่อนาธานาเอล นาธานาเอลหรือบาโทโลเมวเป็นคนคนเดียวกัน เห็นไหมฟิลิปนั้นทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับแอนดรู แอนดรูพบพระเยซูเจ้าแล้วไปเรียกพี่ชายคือเปโตรมารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฟิลิปพบพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วไปเรียกนาธานาเอลหรือว่าบาโทโลมิวมาพบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มองเห็นคนนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราเรียกมา เพื่อที่จะให้เป็นอัครสาวกของเราเพื่อเขาจะได้นำข่าวดีของเรานั้นไปประกาศ ตอนนี้เรามาดูบุคคลที่ฟิลิปเรียกมาพบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า คนนี้ชื่อบาโทโลมิว หรือว่านาธานาเอลแปลว่าลูกของผู้กล้า และเมื่อฟิลิปเรียกนาธานาเอลมาพบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า คำแรกนะครับที่พระเยซูคริสต์เจ้าพูดกับนาธานาเอลพระเยซูเจ้าบอกว่ายังไงนี่แหละชาวยิวแท้ ไม่มีมารยา นะพระเยซูคริสต์เจ้าโอ้โหมองทะลุเข้าไปในหัวใจเลยนะ มองทะลุเข้าไปในจิตใจเลยมองทะลุเข้าไปในความเป็นนาธานาเอล มองทะลุเข้าไป ใน ทุกส่วนของเขาในเลือดในเนื้อในชีวิตในความคิดในอุดมการณ์ของนาธานาเอลหรือบาโทโลมิวคนนี้ว่าเป็นยิวแท้เป็นคนที่ไม่มีมารยา และที่สุดนั้นนาธานาเอลก็ได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอัครสาวก เขาประกาศข่าวดีไปที่อาหรับ ไปที่อินเดีย แล้วก็ไปที่อาร์เมเนียและที่สำคัญก็คือว่า เขาถูกประหารชีวิตโดยการจับขึ้นตะแลงแกง แต่ไม่ใช่เผานะครับ จับขึ้นตะแลงแกงแล้วถลกหนัง พี่น้องถลกหนังสดๆนี่นะครับถลกหนังสังเกตไหมรูปเนี่ยกำลังถลกหนังนาธานาเอล นะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำกลองหรือเปล่า หรือว่าจะเอาไปทำไส้กรอกหรือเปล่าถลกหนังนาธานาเอลนาธานาเอลเอาเลยนะ ปกติเรา อยากให้ผิวขาวใช่ไหมครับไปสปาขัดผิว <laughs> นาธานาเอลบอกไม่เป็นไรนะครับถกไปเถอะถลกหนังไปนาธานาเอลตายนะเป็นมรณสักขี เนี่ยเห็นไหมครับลูกศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ตอนนี้เรามาดูนอกจากชาวประมงแล้ว นะ ที่4คนแรกแล้วนะครับเรารู้จักฟิลิปแล้ว เรารู้จักนาธานาเอลแล้วเป็นยิวแท้ไม่มีมารดาแล้ว ตอนนี้เรามาดู แมทธิว เรารู้ว่าแมทธิวนั้นนะครับ เป็นคนที่ เก็บภาษี เห็นไหมครับ ทำไมพระเยซูเจ้า เลือกคนเก็บภาษี มาเป็นอัครสาวกของพระองค์โอ้ในสมัยนั้นนะครับพี่น้อง คนที่ถือว่าเป็นคนบาปสุดๆและชาวยิวนั้นเกลียดที่สุด ก็คือคนเก็บภาษี ทำไมเขาจึงเกลียดขนาดนั้น เพราะว่ายิวนั้นตกเป็นเมืองขึ้นของโรม โรมก็แต่งตั้งคนยิว ให้เก็บเงินเก็บภาษีจากชาวยิวด้วยกันและให้ส่งไปที่รัฐบาลโรม ชาวยิวถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่แมทธิวนะครับหรือเดิมชื่อเลวีเนี่ยประกอบอาชีพคนเก็บภาษีและเก็บเงินจากชนชาติเดียวกันไปส่งรัฐบาลโรมเนี่ยมันรับไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆมันเขาเกลียดมาก แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าเดินผ่านด่านเก็บภาษี ที่แมทธิวหรือเลวีกำลังทำหน้าที่อยู่ พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่า จงตามเรามาเถิด แมทธิวนะครับทิ้งอาชีพทิ้งรายได้ และติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ ในบรรดาอัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าคนนี้แหละเป็นคนที่มีความรู้ สูงกว่าคนอื่น แล้วแมทธิวคนนี้แหละเป็นคนที่เขียน พระวรสาร1 ใน 4 ฉบับ นะตอนหลังท่านก็เขียนพระวรสารนี้แล้วก็ให้ชาวยิวอ่านแล้วก็แพร่ธรรม ใน ยิวในชุมชนยิวเป็นเวลา15 ปี เป็นเวลา15 ปีและชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นพระเมสสิยาห์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นทั้งมนุษย์แท้ และพระเป็นเจ้าแท้ เพราะว่าชาวยิวเดิมคิดว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา จะไปฆ่าก็ตาย แต่แมทธิวเขียนว่าพระเยซูเจ้าตายแล้วกลับคืนชีพ และจะเสด็จกลับมาเพื่อพิพากษาผู้เป็นและผู้ตายอีกพระองค์เป็นพระเมสสิยาห์เป็นผู้ช่วยให้รอด เพราะนั้นแมทธิวนั้นรู้ว่ายิวคิดอย่างไรและไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นเขา ได้ทำหน้าที่ตรงนี้และพระเยซูเจ้าก็จะมองเห็นว่าแมทธิวนี้แม้ว่าจะเป็นคนเก็บภาษีเป็นคนที่คนเกลียดชังที่สุด แต่พระเยซูเจ้าเปลี่ยนจากเขาซึ่งคนเกลียดชังที่สุดนั้นมาเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพของพระองค์ เห็นไหมครับพระเยซูเจ้าตาคม ตอนนี้เรามาดูโทมัส เอาเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน โทมัสเป็นยังไงพี่น้องโทมัสแปลว่าฝาแฝด โทมัสเป็นคนกล้าหาญถ้าพี่น้องได้อ่านประวัติของโทมัสมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ ที่มีคนมาตามพระเยซูคริสต์เจ้าที่กาลิลี บอกว่าเพื่อนของพระองค์ที่ชื่อลาซารัสเนี่ยป่วยอยู่ที่แคว้นยูเดีย อยู่ที่หมู่บ้านเบธานี และตอนนั้นน่ะพระเยซูคริสต์เจ้าและข้าสาวกก็รู้ว่า ชาวยิวเนี่ยกำลังจะดักฆ่าพระเยซูเจ้า ถ้าเมื่อไหร่พระเยซูเจ้าเสด็จจากกาลิลีลงไปที่ยูเดีย เมื่อนั้นเขาจะฆ่าพระเยซูเจ้า แล้วก็มีคนส่งข่าวบอกอาจารย์ตอนนี้หยุดก่อนนะมีคนปองร้าย สมัยนั้นไม่มีเสื้อเกราะนะครับ ไม่มีเสื้อเกราะ <laughs> ไม่เหมือนสมัยนี้นะ พระเยซูเจ้าบอกเราจะไป แล้วมีคนหนึ่งใน12คนก็คือโทมัส บอกว่าเราจะไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะไปร่วมตายกับอาจารย์ แล้วเขาก็ไป แต่ว่าแม้ชาวยิวจะพยายามทุ่มหินแต่ ไม่สามารถทำอันตรายพระเยซูเจ้าแล้วก็อัครสาวกของพระองค์ได้ และที่สำคัญก็คือโทมัสเป็นคนช่างสงสัย เราจะเห็นว่าในเหตุการณ์ที่เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนชีพแล้ว และพระองค์เสด็จเข้ามาสู่ห้องชั้นบน มีอัครสาวกเหลืออยู่10คน กำลังกลัวตายอยู่ และพระเยซูเจ้าเสด็จมาบอกว่าสันติสุขจงอยู่กับท่านตอนนั้นโทมัสไม่อยู่ แล้วมีคนเล่าให้ฟังว่า พระเยซูเจ้ามาพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพโทมัสบอกโอ้ถ้าข้าไม่ได้เอานิ้วแยงที่สีข้างของพระองค์นะไม่เชื่อไม่เชื่อเด็ดขาด ที่สุดพระเยซูเจ้ามาอีกครั้งหนึ่งวันนั้นโทมัสอยู่ด้วยนั่นแหละครับรูปเนี้ยนะครับพระเยซูเจ้ามาเลยโทมัสมา เอานิ้วของเจ้ามาแยงที่สีข้างเราเลย โทมัสจึงได้เชื่อ เพราะฉะนั้นความสงสัยของโทมัส ความเป็นคนไม่เชื่อง่าย ความเป็นคนไม่หูเบามองในแง่ดีมันก็ดีก็คือต้องการที่จะพิสูจน์ว่าพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพจริงๆเป็นพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆที่กลับคืนชีพ ถ้าไม่มีใครสงสัยเลยมันก็ง่ายเกินไป ที่จะเชื่อว่าพระเยซูเจ้าได้กลับคืนชีพ เพราะนั้นมีคนหนึ่งในบรรดา12คนที่เป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูเจ้าอย่างใกล้ชิดได้กล้าหาญแล้วก็ได้ สามารถตั้งข้อสงสัยและขอพิสูจน์ด้วยตัวเอง เห็นไหมครับพระเยซูเจ้าก็เลือกคนแบบนี้เช่นเดียวกันให้เป็นศิษย์ติดตามพระองค์ ตอนนี้เรามาดูพี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการจะบอกว่า ความแตกต่างของแต่ละคนเห็นไหมคุณพ่อไล่มาประมาณ8คนเนี่ยนะครับไม่ถึง12คนเนี่ย พระองค์ต้องการใช้ความแตกต่างนะ ไม่ใช่เพื่อที่จะให้เขาแตกแยก แต่พระองค์ต้องการใช้ความแตกต่างใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์ของแต่ละคนนั้น มาเสริมสร้างกันและกันให้สมบูรณ์ เหมือนจิ๊กซอว์พี่น้องสังเกตไหมครับว่ารูปจิ๊กซอว์นี่นะครับ ไม่มีรูปไหนที่เหมือนกัน 100% แต่เวลาที่นำมาประกอบ เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์และสวยงาม ก็อยากจะประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราแต่ละคนเช่นเดียวกันในวัดของเรา ไม่มีใครเหมือนกันเลย นะพ่อเอกชัยก็ไม่เหมือน อาจารย์ชัยชาญ อาจารย์ชัยชาญก็ไม่เหมือนคุณหมอ คุณมนก็ไม่เหมือนคุณนก คุณนกก็ไม่เหมือนคุณบ้วยนะแม่ทองสุขก็ไม่เหมือนแม่บ้วย ไม่มีใครเหมือนกันเลย อาจารย์สุรพลก็ไม่เหมือนคุณพ่อเอกชัยเหมือนกัน แต่ถามว่าความไม่เหมือนน่ะมันเป็นความ แตกต่างแต่ไม่ใช่นำมาซึ่งความแตกแยก แต่ความไม่เหมือนนั้น นำมา เสริมสร้างกันและกัน ถ้าเราพูดถึงอาชีพที่มีอยู่ในโลกเนี่ย มันช่วยกัน ถ้าทุกคนมาเป็นหมอหมดใครจะปลูกข้าวให้กินพี่น้อง ใช่ไหมครับมาเป็นหมอหมดเลยโอ้เก่งทุกคนเลยนะเรียนจบหมอหมดเลย แล้วถ้าทุกคนมาปลูกข้าวหมดใครจะรักษาคนป่วย และถ้าไม่มีใครไปเป็นครูใครจะสอนเด็ก ถ้าไม่มีคนไปเป็นตำรวจ แล้วใครจะดูแลความสงบเรียบร้อย เห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่พระเป็นเจ้าประทานให้เนี่ย มีพรสวรรค์มีความสามารถที่จะเสริมสร้างกันและกันเหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวจิ๊กซอว์แต่ละตัวเนี่ย ที่มันไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าเมื่อประกอบกันแล้วเนี่ยมันเป็นภาพที่สวยงาม นี่คือสิ่งที่ต้องการที่จะบอกว่าทำไมพระเยซูเจ้าจึงเลือกอัครสาวกของพระองค์ไม่เหมือนกันเลย เป็นชาวประมงมั่ง ใจร้อนมั่ง เป็นคนเก็บภาษีมั่งเป็นคนอะไร หัวรุนแรงนะมีคนหนึ่งชื่อซีมอน รักชาติหัวรุนแรงต่อสู้กับโรมนะบางคนก็เป็นชาวไร่นะ ตอนนี้เรามาดูนะครับว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการจะบอกว่า ทุกคนมีความสำคัญ แต่ไม่มีใครสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเราอย่าอวดดี อย่าอวดดี เหมือนร่างกายเราเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายเรามีอวัยวะ32ส่วน ใช่ไหมครับ32ส่วน ไม่มีส่วนไหนเหมือนกันเลยขนาดจมูกสองข้างยังไม่เหมือนเลยนะ หูสองข้างก็ไม่เหมือน นะแล้วอวัยวะแต่ละส่วนนั้นจะไปอวดดีก็ไม่ได้ นะขาจะไปบอกว่าข้าเนี่ยนะสำคัญที่สุด ตาจะไปบอกว่าข้าเนี่ยสำคัญที่สุด พี่น้องเคยได้ยินเรื่องตากับตีนมันทะเลาะกันไหม เคยไหมครับ บอกว่าตีนมันก็เริ่มก่อนเลย บอก ไอ้ตา ขอโทษนะถ้าใช้คำของพ่อคุณรามคำแหงไอ้ตา มึงอะ แสอยากจะดูนั่นดูนี่ เดี๋ยวก็อยากจะไปเที่ยวตะวันแดงบ้าง เดี๋ยวก็อยากจะไปเที่ยวสวนนกบ้าง เดี๋ยวอยากไปดูคอนเสิร์ตบ้าง ไอ้กูเนี่ยตีนเนี่ยโอ้เดินแทบแย่นะปวด ถ้าไม่มีตีนเนี่ยมึงแย่นะ ไอ้ตาบอก มึงอย่าอวดดีนะ ถ้าไม่มีตาเนี่ยนะมึงกับตีนน่ะจะเดินถูกทางไหม นะเถียงกันไปเถียงกันมานะ ก็เถียงกันไม่มีใครลงใครนะ ตีนก็บอกเฮ้ยกูเดินได้นะไม่มีตากูก็เดินได้นะตาก็บอกเอ้าก็ลองดูนะต่างคนต่างอวดดี ไอ้ตีนก็เดินนะตาก็หลับปีเลยนะเดินไปนะ ปรากฏว่าเดินไป ผ่านบ้านของชาวบ้านชาวบ้านเขาทำรั้ว ตัดไม้ไผ่ปรากฏว่าตัดเป็นปากฉลาม นะเดินไปตาก็หลับตีนก็อวดดีเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ปรากฏว่าเดินไปชนไม้ลวกพุงแตก ไส้ทะลักออกมาตายทั้งตาทั้งตีนเลยตอนนี้ เห็นไหมมันอวดดี นะ เพราะนั้นในชีวิตของเรา ในวัดของเราในครอบครัวของเราอย่าได้มีใครอวดดีอวดเก่ง ว่าตัวเองสำคัญที่สุดนะทุกส่วนนะ ทุกอวัยวะ ทุกคนทุกอาชีพสำคัญด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ข้อคิดกับพี่น้อง ความสามารถที่เรามีคือพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเราแต่ละคน พระพรนะครับพระพร เราจึงไม่ควรจองหองหรือทะนงว่าตนมีความสามารถเหนือคนอื่น เราจงใช้ความสามารถหรือพระพรที่เราได้รับเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มิใช่ส่วนตน เราได้รับมาก ต้องคืนมากได้รับน้อยคืนน้อย ได้มาแล้วไม่ทำให้เกิดประโยชน์จะถูกริบคืนทั้งหมด ขอพระเป็นเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน